ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ใบก็อยู่ในเมืองนะคะเพื่อนเนาะเนี่ยเรามาดูดอกไม้นี่นะคะจะโรยลาแล้วเพื่อนนี่ดอกไม้งามๆนี่นะคะเพื่อน แวะถ่ายสักหน่อยก่อนที่ มันจะโรยลานะคะเพื่อน อยู่ในเมืองเมลิบาร่านะคะก็ได้ยินเสียงแว่วๆที่ town hall เขาประกาศอะไรกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพี่ใบจะพาไปดูว่าเขามีอะไรกันนะคะเขาพูดกันเรื่องอะไรนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับภาพให้ดูบรรยากาศที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อนนู่นนะคะทาง town hall นะคะเพื่อน ไม่รู้เขามีอะไรกันนะคะนี่นะ รถตำรวจกำลังจะเลี้ยวนะคะเพื่อนเพราะว่าสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นเพื่อนไหนดอกไม้นะคะบรรยากาศนะคะ ตึกสวยงามตึกรามบ้านช่องสวยงามนะคะเพื่อนเห็นบ่งามงามนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะคุณนะรถตำรวจไปแล้วนะคะสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างหน้านี่ค่ะสถานีตำรวจนะคะ นู่นนะคะเพื่อนเขาเกิดอะไรขึ้นเขาคุยกันเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เพื่อนพี่ใบก็ขึ้นมาบน town hall นั่นเพื่อน มาชมบรรยากาศ town hall นิดนึงนะคะเพื่อนนี่เนาะ งามงามนั่นเพื่อน สถานที่ที่เขาฉีดวัคซีนนะเขาฉีดวัคซีนกันที่ town hall ตรงนี้นะคะเพื่อน นี่นะคะ Friday นะคะ Friday นะคะมีป้าย น้ำตกเล็กๆอยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อน ไม่รู้เขาประกาศกันเรื่องอะไรนะที่ town hall วันนี้นะคะเพื่อนให้เบิ่งบรรยากาศงามๆนี่นะ บ่พี่น้อง เขาคุยกันเรื่องอะไรนะ คือเงียบแล้วนะ นี่นะคะ town hall นะคะหอนาฬิกานะคะ หอนาฬิกาเป็นจุดจัดงานต่างๆนะคะอยู่ใจกลางเมืองนะคะ Welcome to Maryborough นะคะเพื่อนนี่เนาะ นี่นะเพื่อน City Hall นะคะ นี่นอนเพื่อนไหนมาเบิ่งบรรยากาศงามๆนี่นะคะ นี่นะเพื่อนเมื่อกี้ก็กลับภาพให้ดูบรรยากาศงามๆแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะ เราก็ มาคุยกันนิดนึงนะคะขอบคุณ ทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้นะคะเพื่อน ไม่กล้าเข้าไปตรงโน้นนะคะเขาอ่านประกาศแล้วก็มีคนนั่งคุยกันเยอะนะคนนั่งรับฟังเยอะเราไม่กล้าเข้าไปถ่ายนะคะเพื่อน เจ้าหน้าที่ของ council นะคะ เจ้าหน้าที่ของ รัฐบาลเขาคุยกันอยู่นะเพื่อนๆเราเลยถอยออกมานะคะ ออกมาข้างนอกเดี๋ยวเราก็มาดูแต่บรรยากาศงามๆนี้ก็พอนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้ดีๆตลอดมานะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again.